มาครับ พบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผมเดี๋ยวรอหาคู่ต่อสู้แป๊บนึงนะครับ มาครับ คู่ต่อสู้มาแล้วครับผม พบคุณ งงอะงงอะดิ งงอะไร <laughs> งงนะผมก็งงนะ งงว่านี่มันชื่ออะไรของคุณวะ โอ้โห ทิมเบี้ยสูงมาแบบนี้ ในขณะที่พลพรรคยังขึ้นมาไม่พร้อม แบบนี้ ก็หมายความว่า มันต้องฟรีหนึ่งตัวนะจ๊ะ ยังไงก็ต้องฟรีนะ ไม่ฟรีไม่ได้แล้ว เอาฟรีอีกตัวไปเลยครับ ฟรีกันเยอะๆกลับมาก่อนละกันขี้เกียจเดี๋ยวเขาจะไล่ มา เผื่อเขาจะทิ่มให้กินสองนะรับก่อนเลยถ้าเกิดเขาไม่ทิ่มก็ไปซะ ไปไม่ไปอ่ะ โอ้ยไปด้วย ไปแล้วรับทางนี้ต่อ เอาโคนไหมเอาโคนไหม ไม่เอาดีกว่า ให้พลพรรคเราขึ้นไปให้ครบก่อนดีกว่า นะครับคุณอะไรวะเนี่ย บุกซ้ายบุกขวาเลย จะทิ่มอีกเหรอ ทิ่มก็ถอยอะครับ มา กดไว้หน่อยดิ กดไว้อีก ไปไหนจะไปไหน นี่เลยครับนี่เลย เดี๋ยวมาไป ทำอะไรไม่ได้อยู่นะกดไว้อีก อ๋อ เราเรือกินได้ไหม อ๋อเดี๋ยวมาเข้ามาตัดแรกตัวนี้อีกนะ คุ้มไหมไหนลองดิ เอาลุกไปก่อนอย่างเงี้ยได้ไหม แล้วลุกเข้าไปอีกเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหมเนี่ยลุกเข้าไปอย่างเงี้ย เอาตายลืม <laughs> ลืมดู ว่าเรือเขาอยู่ว่าเรือมาอยู่อะไรตานี้วะเนี่ย บ้าจริงๆอย่างนี้ก็เสร็จทีเราอะ หงอยเลยละคราวนี้เราอะ ตายละตายละ ลุกเราอีกโอ้โหลุกคาดอีกหลบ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  เรือลุก เอาอะไรลุกก่อนดีเราเยอะแยะไปหมดเลยโหเลือกลุกไม่ถูกเลย เขานะไม่ใช่เรา โอ้โหอย่ามาชุดบิ๊กแม็กเลยเว้ยกันตาลุกไว้ก่อน เศร้าสร้อยเลยนะเราน่ะ ลุกมาก็ถอยรถไว้นู่นเอามาลุกทางนี้ทำไมล่ะจ๊ะ ฉันก็ขึ้นบนน่ะสิ หงายไปเลยแล้วกัน นี่ไงจ้าต้องลงไปผูกกันบ้างล่ะ พอผูกได้ด้วยวะ เดี๋ยวไล่เรือก่อน นะ มันจะดูเยอะไปนิดนึงอ๋อทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ ไม่กินไม่กินไม่กิน กินตรงนี้กินตรงนี้ ตอนนี้เราไม่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> ตายแล้วจะตายแล้วยังจะลีลาอีกแล้วนะ เอาไงเอาไง เอาอันนี้ไม่ เอาทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับ อย่างนั้นก็คือ ลุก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  ไล่มาไล่มาไล่มา ให้กินหมาก็กิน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  กินลุกกินลุกกินลุกลุก ลุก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 อ้าว จบเกมเฉยเลยครับคุณงงอ่ะงงอ่ะดี ลุกเข้าไป จบเกมครับ